สวัสดีครับอันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัว LineOA กับตัวระบบ Ease หรือ DoctorEase นะครับ ก็อันดับแรกเนาะถ้าเราต้องการ setting ก่อนว่าต้องการให้ส่งแจ้งเตือนล่วงหน้านัดวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ เวลาไหนบ้างนะครับ อันนี้เราสามารถตั้งเวลาแล้วก็ตั้งข้อความที่ส่งไปหาลูกค้าได้ก่อนเลยนะครับ โดยวิธีการตั้งค่านะครับ ถ้าเป็นส่วนของ ไลน์ เนาะก็คลิกมุมขวาบนนะครับ แล้วก็กดที่การตั้งค่านะครับผม ทีนี้ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีหัวข้อสำหรับเขียนคำว่าแจ้งเตือนนัด สามารถคลิกตรงคำว่าแจ้งเตือนนัดไปได้เลย แล้วก็จะมีสองหัวข้อหลักๆเนาะ หัวข้อแรกนะครับ ก็จะเป็นข้อความและเวลาส่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งเหมือนการตั้งเวลา broadcast ไว้ว่าเช่น หัวข้อแรกเนาะ แจ้งเตือนลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับ ก็สามารถตั้งได้จะเป็นแจ้งเตือนล่วงหน้า หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วันนะครับ ตรงนี้สามารถกำหนดได้เลย แล้วก็หัวข้อที่สองก็จะเป็นเวลาเนาะ ก็จะเป็นรอบเหมือนการส่งนะครับ อย่างเช่น ถ้าแจ้งเตือนล่วงหน้า หนึ่ง วันนะครับ รอบการส่งทุกๆ ห้าโมงเย็นนะครับ ก็ถ้าสมมติลูกค้ามีการนัดไว้วันที่สิบนะครับ ทุกๆล่วงหน้าหนึ่งวันเนาะ วันที่เก้าก็จะส่งนัดล่วงหน้าตรงนี้ครับ แล้วก็ส่ง template ข้อความตรงนี้ไปหาลูกค้าว่าพรุ่งนี้ลูกค้ามีนัดนะครับ ยืนยันที่จะมาไหม อันนี้ก็สามารถตั้งค่าเวลาแล้วก็ข้อความที่ส่งไปหาลูกค้าได้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อลูกค้าได้รับข้อความเนาะ แล้วก็ลูกค้ากดยืนยันที่จะมานะครับ ข้อความ template ต่อไปที่จะส่งหาลูกค้าเนาะ ก็จะมีหัวข้อสำหรับแจ้งเตือนเมื่อใกล้เวลา อย่างเช่น ถ้าลูกค้ากดยืนยันที่จะมาแล้วนะครับ ก็จะมีให้ตั้งได้เหมือนกันว่าเช่น ในวันนัดที่ถึงแล้วก็คือล่วงหน้าไปอีก หกสิบ นาที สามสิบ นาทีนะครับ อันนี้สามารถตั้งล่วงหน้าไว้ได้เลยว่าอีกหนึ่งชั่วโมงมีนัด หรือว่าวันนี้มีนัดนะครับ ก็เขียนข้อความตรงนี้เพิ่มเติมไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้ง template ข้อความตั้งล่วงหน้าส่งไปหาลูกค้านะครับ ทีนี้มีเพิ่มเติมให้นิดนึงสำหรับหน้าตั้งค่าตรงนี้นะครับ ก็จะมีหัวข้อสำหรับการแจ้งเตือนแพทย์หรือพนักงานเมื่อมีนัด ตรงนี้ก็ตั้งได้เหมือนกันนะครับ ว่าต้องการให้มีการส่งแจ้งเตือนไปหาพนักงานนะครับ ล่วงหน้ากี่วัน หรือถ้าให้ส่งทุกวันเลยตรงนี้เราใส่เป็นศูนย์ไปนะครับ อันนี้ก็จะส่งให้ทุกๆวันในเวลาหกโมงเย็นนะครับ แต่ถ้าสมมติเราใส่เป็นหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็จะส่งแจ้งเตือนล่วงหน้าไปหาพนักงานล่วงหน้าหนึ่งวันว่าพรุ่งนี้พนักงานจะมีนัดกับใครบ้างที่มีการลงนัดไว้ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า template การนัดไว้ครับผม เดี๋ยวมาตรงส่วนของแจ้งเตือนพนักงาน แล้วก็แพทย์ตรงนี้เนาะเมื่อมีนัดล่วงหน้านะครับ ตรงนี้ข้อความจะส่งแจ้งเตือนไปก็ต่อเมื่อนะครับ มีการลงตารางของพนักงานไว้ก็คือตรงคอลัมน์พนักงานเนาะ ถ้าเราคลิกมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีคอลัมน์พนักงานที่ลงตารางไว้ ถ้า ในวันนี้นะครับหรืออย่างพรุ่งนี้เนาะใครมีนัดบ้างนะครับพนักงานคนไหนมีนัดบ้างถ้ามีการเชื่อมต่อไลน์กับตัวระบบพนักงานมีการเชื่อมต่อไลน์กับตัวระบบตรงนี้ข้อความก็จะส่งแจ้งเตือนไปหาพนักงานคนนั้นๆเลยนะครับอย่างพนักงานที่ชื่อชื่นชีวีนะครับคนนี้เนาะถ้าต้องการให้เขารับแจ้งเตือนว่าพรุ่งนี้หรือวันนี้เขามีนัดกับใครบ้างนะครับโดยวิธีนะครับจะต้องให้เขาเชื่อมต่อไลน์กับตัวระบบก่อนก็โดยการกดเพิ่มหรือแก้ไขข้อมูลพนักงานนะครับ แล้วก็ค้นหาชื่อพนักงานได้เลยที่ต้องการเชื่อมต่อเนาะเมื่อมีชื่อออกมาแล้วนะครับก็จะมีตรงหัวข้อที่เขียนคำว่าแก้ไขด้านท้ายชื่อของพนักงานเลยสามารถกดไปหนึ่งครั้งได้เลยนะครับแล้วก็กดสร้างรหัสจับคู่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ให้ ไลน์ ของพนักงานนะครับมาสแกนผ่านตัวระบบได้เลยตรงนี้เพื่อจะรับแจ้งเตือนว่าพรุ่งนี้จะมีนัดกับใครบ้างนะครับอันนี้ก็จะรับแจ้งเตือนล่วงหน้าได้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นวิธีการรับแจ้งเตือนล่วงหน้าของพนักงานนะครับผม โอเคเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนเดี๋ยวกลับมาตรงหน้าตั้งค่านะครับ การแจ้งเตือนล่วงหน้าหรือว่าแจ้งเตือนลูกค้าใกล้ถึง โอเคตรงนี้จะส่งไปหาลูกค้าก็ต่อเมื่อมีการลงนัดเนาะ อันนี้ผมไปพาไปดูวิธีการลงนัดแล้วก็ติ๊กนะครับเพื่อให้ส่งแจ้งเตือนไปหาลูกค้าได้เลยนะครับ โอเคถ้าเรามาดูในหน้าวันนี้นะครับเราก็สังเกตชื่อของลูกค้าเนาะว่าคนไหนมีลงนัดไว้บ้าง ถ้าคนที่ลงนัดไว้เนาะแล้วก็ลูกค้าที่เชื่อมต่อไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นไอคอนสีเขียวนะครับตรงนี้แสดงว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยถ้าเป็นไอคอนสีเทาตรงนี้ก็แสดงว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อแต่ถ้าต้องการเชื่อมต่อกับลูกค้าเพิ่มเติมนะครับก็สามารถกดคลิกดินสอที่ท้ายชื่อของลูกค้านั้นๆได้เลยแล้วก็จะมีหัวข้อที่เขียนคำว่าเชื่อมต่อไลน์นะครับตรงนี้ก็จะ gen ตัว คิว อาร์ code ขึ้นมาให้นะครับ คิว อาร์ code ตรงนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ code ของใครของมันเนาะเมื่อกดปิดไปแล้วก็กดเชื่อมต่อไลน์ใหม่อันนี้ก็จะเป็น gen ตัว คิว อาร์ code ใหม่ขึ้นมาให้นะครับ โอเคก็ให้ลูกค้าสแกนผ่านหน้าตัวระบบตรงนี้ได้เลยเมื่อลูกค้าสแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับ สถานะถ้าเชื่อมต่อสำเร็จเนาะตรงไอคอน ไลน์ตรงนี้ครับจากสีเทาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวให้นะครับโอเคนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการเชื่อมต่อกรณีที่ลูกค้ายังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการลงนัดต่อเนื่องเลยนะครับกดเพิ่มนัดเนาะ ก็จะใส่ข้อมูลทั่วไปได้เลยครับว่าลูกค้าชื่ออะไรนะครับผู้ให้บริการเป็นใครเนาะแล้วก็โน้ตต่างๆก็สามารถ พิมพ์เพิ่มเติมตรงนี้ไปได้เลยส่วนนัดนะครับก็เลือกได้เลยว่านัดเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับเวลาไหนเนาะแล้วก็ที่มาเนี่ยก็กำหนดเงื่อนไขได้เลยส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีหัวข้อสำหรับการแจ้งเตือนครับผมตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยก็โดยปกติ default เนาะถ้านัดล่วงหน้าเราก็จะติ๊ก default ไว้ให้อยู่แล้วก็จะมีแจ้งเตือนล่วงหน้าไปแต่ถ้าสมมติอยากให้ลูกค้านะครับที่เชื่อมต่อไลน์แล้วเนาะได้รับแจ้งเตือนด้วยเหมือนกันนะครับว่ามีการส่งนัดลงนัดไว้ให้วันที่เท่าไหร่เวลาไหนนะครับก็สามารถติ๊กเพิ่มเติมไปได้เลยตรงนี้ลูกค้าก็จะได้รับข้อความทันทีหลังจากที่เรากดบันทึกนะครับว่ามีการลงนัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ววันที่เท่าไหร่เวลาไหน ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นตอนลงนัดเนาะก็จะมีรายชื่อของลูกค้าเด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เลย อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของการส่งแจ้งเตือนไลน์ไปหา โอเคทีนี้ฟังก์ชัน ไลน์ นะครับทำอะไรเพิ่มเติมอีกได้บ้างนะครับก็จะมีตัวส่วนของเช่นลูกค้ามาถึงลูกค้าเริ่มลูกค้าเสร็จเนาะตรงนี้ก็จะมีตัวของไอคอน ไลน์ นะครับถ้าเรากดตรงไอคอนตรงนี้ไปนะครับตรงนี้เราจะสามารถเลือก template ได้ ว่าเราจะ set template อะไรไว้บ้างอันนี้ก็จะสามารถส่งทั้ง ไลน์ หรือ เอส เอ็ม เอส ให้ลูกค้าได้เลยทันที แต่ถ้าสมมุติอ่าเราไม่มี template เนาะเราสามารถพิมพ์เป็นเทคข้อความไปได้เลยนะครับผมแต่ถ้าสมมุติเราอยากตั้งเป็น template แบบฟอร์มตรงนี้ไว้นะครับก็จะมีตรงหน้าตั้งค่านะครับเดี๋ยวให้มาดูหน้าตั้งค่าตรงนี้นิดนึง แล้วก็จะมีตรงหัวข้อที่เขียนคำว่าแจ้งเตือนนัด เมื่อเรากดแจ้งเตือนนัดเนาะก็จะมีหัวข้อสำหรับข้อความเรียกคิว ตรงนี้เราสามารถกดเพิ่ม template ไปได้เลยว่าเราต้องการ set template อะไรบ้างนะครับเมื่อเรา set template ตรงนี้เรียบร้อยนะครับกดเพิ่มรายการเนาะ ตรงหน้าวันนี้นะครับมันก็จะมี template ตรงนี้ให้เลือกว่าต้องการส่ง template อะไรไปหาลูกค้านะครับก็กดส่งไปได้เลยก็จะส่งไปได้ทั้ง ไลน์ หรือ เอส เอ็ม เอส นะครับตรงนี้ก็ส่งได้เลยเหมือนกัน โอเคแล้วก็ ไลน์ นะครับก็จะมี การส่งแจ้งเตือนการใช้คอร์สหรือว่าคอร์สคงเหลือได้ด้วยเหมือนกันนะครับโดยวิธีนะครับก็สามารถคลิกไปที่ชื่อของลูกค้าเนาะ ก็จะมาหน้าบอร์ดของลูกค้านะครับกรณีนะครับที่กดใช้คอร์สนะครับผมอ่ะก็จะมีหัวข้อสำหรับการแจ้งเตือนคอร์สทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นการส่งแจ้งเตือนคอร์สไปหาลูกค้าทั้งหมดนะครับว่า ทางลูกค้านะครับมีคอร์สอะไรคงเหลืออยู่บ้างอันนี้ก็จะส่งทั้งหมดไปให้เลยว่ามีคอร์สอะไรคงเหลืออยู่นะครับในนี้หมดวันที่เท่าไหร่นะครับคงเหลือเท่าไหร่เนาะส่วนถ้า ลูกค้ามาใช้นะครับแล้วก็ต้องการแจ้งเตือนให้เขาทราบเหมือนกันว่ามาใช้วันที่เท่าไหร่เวลาไหนนะครับก็จะมีมุมขวาล่างที่กดคำว่าแจ้งเตือนคอร์สคงเหลือ ตรงนี้นะครับเราสามารถกดติ๊กหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็กดบันทึกปุ๊บนะครับตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดเด้งไปหาทางลูกค้าเลยนะครับว่าลูกค้ามีการมาใช้คอร์สวันที่เท่าไหร่เวลาไหนจำนวนเท่าไหร่เหลือกี่ครั้งครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว ไลน์ นะครับที่จะมีการใช้งานได้ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานเนาะตั้งแต่การลงนัดนะครับการแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับผมแล้วก็การแจ้งเตือนการใช้คอร์สแจ้งเตือนคอร์สคงเหลือทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ไลน์ ที่จะใช้ตัวในตัวระบบ ทีนี้ถ้าเราต้องการ broadcast ผ่านตัวระบบ ตัว Ease หรือ DoctorEase ตรงนี้เลยนะครับว่าทำยังไงได้บ้างนะครับถ้ามีการเก็บข้อมูลลูกค้ามาแล้วเนาะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของรายงานนะครับแล้วก็จะมีหัวข้อที่เขียนคำว่าตัว Recall หรือว่ากองลูกค้าครับเราก็คลิกเลือกไปได้เลย นะครับเมื่อเราคลิกเลือกมาเนาะตรงเนี้ยก็จะมีหัวข้อให้เลือกอย่างเช่นถ้าเรามีการเก็บวันเดือนปีเกิดของลูกค้านะครับ เราก็ค้นหาได้เลยเช่นลูกค้าที่เกิดเดือนธันวานะครับเราเลือกไปเนาะกดค้นหาปุ๊บ ก็จะขึ้นรายชื่อลูกค้าที่เกิดเดือนธันวาที่มีการเก็บข้อมูลไว้ในระบบ ออกมาให้ทั้งหมดนะครับเราก็สามารถกดเลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับจะเลือกเฉพาะคนก็ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีปุ่มที่ส่งข้อความมุมขวาล่าง ก็กดส่งข้อความได้เลยนะครับ แล้วก็จะพิมพ์ text พิมพ์ข้อความหรือว่าแนบรูปภาพเพิ่มเติมไปได้เลยตรงนี้นะครับ กรณีแนบรูปภาพนะครับ ก็จะสามารถส่งผ่านทางไลน์ได้ แต่ถ้าจะส่งผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ เบื้องต้นจะได้แค่ตัวข้อความเนาะ ก็สามารถเลือกได้เลยในการตัวเลือกช่องทางที่ต้องการส่ง เมื่อกำหนดข้อมูลต่างๆเรียบร้อยก็สามารถกดส่งข้อความไปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการ broadcast เฉพาะกลุ่มไปนะครับ ที่กรณีที่มีการเก็บข้อมูลในระบบของ Ease นะครับ แล้วก็มีการคีย์รายการหรือว่าเพิ่มประวัติลูกค้าต่างๆ ไปในระบบ ตรงนี้ก็สามารถกรองหาแต่ละหัวข้อได้เลยนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวการใช้งานของตัวฟังก์ชัน ไลน์ เบื้องต้นนะครับ ที่จะสามารถทำได้ในระบบ ถ้ากรณีที่ทางร้านนะครับ หรือว่าทางคลินิกมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทางทีมงานได้เลยนะครับ